สวัสดีค่ะ วันนี้แม่อิมจะมาตอบคำถามนะคะสำหรับคนที่สงสัยมีข้อสงสัยเนาะว่า ถ้าอยากรวยอยากปลดหนี้อยากขายของอยากได้เงินเนี่ย ถ้าเปลี่ยนรหัส เอ ที เอ็ม จะ ช่วยได้ไหมอ่าคำตอบตรงนี้ตอบได้เลยว่าช่วยได้ สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ ค่ะ แต่ต้องทำความเข้าใจก่อนนะว่าทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยมันมีองค์ประกอบอยู่สามอย่าง ถ้าใครเคยได้ฟังที่แม่อีฟเคยเหมือนพูดไปบ่อยๆนะคะ เราจะต้องทำความเข้าใจในในตัวเราก่อนว่าในตัวเราอ่ะมีทั้งหมดสามชะตา ชะตาแรกเขาเรียกว่าชะตาฟ้า ชะตาฟ้าเป็นสิ่งที่เราแก้ไขไม่ได้ เป็นสิ่งที่มาตั้งแต่เกิด มาตั้งแต่กำเนิด ทำไมคุณถึงเกิดวันนี้ อ่าทำไมคุณต้องอยู่จังหวัดนี้ และทำไมคุณต้องอยู่ครอบครัวนี้ เขาเรียกว่าชะตาฟ้าค่ะ สิ่งนี้แก้ไขไม่ได้ ในชะตาฟ้าก็มีอยู่ถึง สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ และชะตาถัดมาคือ ชะตาดิน ชะตาดินจะอยู่ในรูปแบบของฮวงจุ้ย ลายเซ็น เบอร์โทร ชื่อสกุล สีมงคล เบอร์กับตัวเลขอ่ะจะอยู่ในรูปแบบเดียวกัน และรหัส เอ ที เอ็ม ก็อยู่ในกลุ่มของชะตาดิน และชะตาสุดท้ายคือชะตาคน ชะตาคนคือการคิดดีทำดีพูดดี และเป็นการใฝ่ดี เป็นการเหมือน อ่า หาสิ่งดีๆ เหมือน เหมือนเปลี่ยน mindset ตัวเองอะค่ะ เหมือนเปลี่ยน เอ่อ เป็นการพัฒนาตัวเอง อ่า เขาเรียกว่าเป็นการพัฒนาตัวเอง หมั่นพัฒนาตัวเอง สิ่งนี้สำคัญมากนะคะ ถามว่าทุกคำถามที่บอกมาเนี่ย ปลดหนี้ได้ไหม ได้ค่ะ เป็นตัวช่วย สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ เพราะตัวเลขรหัส เอ ที เอ็ม หรือแม้กระทั่งเบอร์โทร เราออกแบบตามฮวงจุ้ย อ่า เราออกแบบตามของแต่ละบุคคล ที่ต้องอาศัยวันเดือนปีเกิด ถ้ามีเวลาเกิดยิ่งดี แต่ในศาสตร์ของรหัส เอ ที เอ็ม เราใช้อยู่สองอย่างคือ วันเดือนปีเกิดและอาชีพ ทำไมถึงจะต้องขออาชีพในทุกๆครั้ง เพราะรายได้ เขามาจากเงินมาจากรายได้ที่เราทำอยู่ณปัจจุบัน วันนี้คุณมีรายได้กี่ทาง คุณมีกี่อาชีพ นั่นแหละค่ะ และหลักเกณฑ์ของรหัส เอ ที เอ็ม ทำไมถึงเป็นตัวช่วยได้ถึง สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ เพราะว่า อ่า เพราะอะไร เพราะว่า รหัส เอ ที เอ็ม เนี่ย เขาในรูปแบบของการออกแบบคือ หนึ่ง เปิดปากถุงในเซตสามตัวแรก เปิดปากถุงค่ะ เปิดเพื่อที่จะโกยเงินเข้ามา และเมื่อโกยได้เข้ามาแล้วก็จะต้องมีเลขที่ปิดปากถุงกันเงินออกนั่นเอง นี่แหละค่ะคือหลักเกณฑ์ง่ายๆ ถามว่าช่วยได้ไหมช่วยได้ แต่ไม่ใช่ทั้งหมด หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะในชีวิตมนุษย์คนเราไม่ใช่ตัวช่วยทุกสิ่งทุกอย่างทุกคนเปลี่ยนหมด เปลี่ยนเบอร์ เปลี่ยนรหัส เปลี่ยนชื่อ เปลี่ยนลายเซ็น เปลี่ยนกระเป๋า แต่หนึ่งสิ่งที่ไม่เปลี่ยนเลยคือวิธีคิดและ mindset ในการที่จะพัฒนาตัวเอง อ่ะ ขอยกตัวอย่าง เช่น ถ้าวันนี้ยุคปัจจุบันนี้ อาชีพที่ทุกคนมองว่าสามารถทำเงินได้ เร็วที่สุดและดีที่สุด คืออาชีพอะไรคะ อืม อาชีพอะไรคะ ถ้าทุกคนมีคำตอบอยู่ในใจ เหมือนที่ไม่มีคำตอบอยู่ในใจ คืออาชีพอยู่บนออนไลน์ หรืออีกในหนึ่งก็คือเป็น อีคอมเมิร์ซ ก็ได้ อะไรก็ได้ที่ทำผ่านมือถือ ได้เงิน ได้เงินเร็ว ไม่ต้องรออะไรทั้งนั้น แล้ววันนี้เราพัฒนาหรือเปล่า เราพัฒนาตัวเราเพื่อที่จะให้ได้รายได้ ความรวดเร็วตรงนั้นมาหรือเปล่า อันนี้มันจะต้องไปพร้อมๆกันนะคะ ชะตาดินและชะตาคน ยิ่งถ้าคุณพัฒนา ยิ่งถ้าคุณมีชะตาดินที่ดี ชะตาดินก็คือย้ำอีกหนึ่งรอบคือฮวงจุ้ย ชื่อสกุล ลายเซ็น เบอร์โทร กระเป๋าสีมงคล และรหัส ATM พาปัง ตัวนี้เป็นตัวช่วยที่ติดอันดับ คือท็อปเลย นึกอะไรไม่ออกให้เปลี่ยนแค่นี้ แต่สิ่งที่จะมีผลที่สุดเนาะ ในหกหลักนี้ คือฮวงจุ้ยและเบอร์โทร เบอร์โทรเป็นพลังงานตัวเลขที่ช่วยได้เกือบทุกอย่าง แต่ช่วยได้ สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ นะคะ ต้องย้ำก่อน และถ้าคุณอยากเป็นคนที่เฮงและเปลี่ยนแปลง เปลี่ยนแปลงแบบพลิกฝ่ามือจากคนในอดีต สิ่งที่จะต้องเปลี่ยนคือชะตาดินและชะตาคน คุณจะต้องมี มีวิธีการพัฒนาตัวเองให้ได้มากขึ้น มากขึ้น มากขึ้น วันนี้อยากขายของดีต้องทำยังไงคะ อ่า คุณไป ไปหาคนที่เขาขายของดีๆเลย ไปดูเลยว่าเขาทำยังไง วันนี้คุณอยากออกหน้ากล้องเก่งๆ คุณอยากไลฟ์เก่งๆ คุณจะต้องไปดูใคร ไปดูต้นแบบ แล้วเอามาปรับเปลี่ยนใช้ในชีวิตประจำวันของตัวเอง เอามาให้มันเหมาะกับตัวเองที่สุด ไม่ใช่ไปก๊อปปี้แล้วเอามาเหมือนเลย ไม่เอาค่ะ อย่างนั้นน่ะก็จะอยู่ได้แค่แป๊บเดียว แล้วก็หายไปอย่างแน่นอนนะคะ วันนี้มาตอบคำถามสำหรับคนที่ข้องใจ ถามว่าได้ไหม ตรงนี้มันมีคำตอบอยู่แล้วนะ ในคำถามจะมีคำตอบอยู่แล้ว ตัวช่วยไม่อิฟมาตอบในส่วนของที่เป็นตัวช่วย เพราะว่าเราอยู่ในสายของตัวเลข ไม่อิฟเชื่อแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย เชื่อและศรัทธามากว่าฮวงจุ้ยช่วยได้ เบอร์โทรช่วยได้ ลายเซ็นช่วยได้ ชื่อช่วยได้ กระเป๋าสีมงคลช่วยได้ และรหัส ATM ช่วยได้ค่ะ ทั้งหมดนี้อยู่ในชะตาดิน และไม่อิฟเปลี่ยนหมดแล้ว แต่อีกหนึ่งสิ่งที่มันจะทำให้เราเป็นอยู่ในแบบ fast lane อะที่เราจะจะก้าวได้เร็วกว่าคนในอดีต คือเราจะต้องศึกษาวิธีคิดต่างๆนานาด้วย เราจะต้องพัฒนาตัวเองให้ทันยุคทันสมัย ทันเหตุการณ์นะคะ และถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ อยากฝากกดไลค์และแชร์ออกไปให้ทุกๆคนได้รับความโชคดีเหมือนที่คุณได้รับความโชคดีวันนี้ค่ะ วันนี้ไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย